สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำซ้อนนะคะ เพื่ออธิบายความหมาย อันนี้จะเป็นคำที่มีความหมายคล้ายกันมาซ้อนกันค่ะนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าลูกหลานอ่าลูกกับหลานก็มีความคล้ายกัน แล้วก็มาซ้อนกันนะคะ เสื้อผ้าก็คือเสื้อกับผ้าก็มีความคล้ายกัน มันไม่ได้เหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็มีใกล้ชิด เล็กน้อย ชัดเจน คับแคบ ตัดสิน เปลี่ยนแปลง เรือแพ เจ็บป่วย มืดค่ำ รูปร่าง ยกเลิก ต้มตุ๋น นะคะ จะมีความคล้าย สุขสงบ สงบเสงี่ยม นะคะ เฉลิมฉลอง เจ็บไข้ อ่อนหวาน ถ้วยชาม หนักแน่น อุ้มชู หูตา ใจคอ เนื้อตัว เชิดชู ทักทาย เบิกบาน เฟื่องฟู ข่มขู่ ซักฟอก ไร่นา เก็บเกี่ยว นะคะ อันนี้ขัดถูก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคำที่มีความหมายที่คล้ายกันมาซ้อนกันนั่นเองค่ะ ใครมีคำไหนเพิ่มเติมนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ